หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมถูกๆอยู่แล้วก็ต้องนี่ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม League of Legends ในราคาแสนถูก ผ่อนได้มีเงินคืน ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้สูงสุด 25%และมีระบบเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกไว ผ่อนสบาย มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ฮัลโหลมันจะเล่น Pantheon นะครับ Pantheon skin ใหม่ Chosen of the Wolf Pantheon ดูท่า warp
The best climbers
นี่
know how to
อยู่ในสนามรบ โอ้โหธนูยิงไม่เป็นไรโคตรเท่
Your face.
เฮ้ย invade invade เอานี่ first blood first blood 5 วิ 3 2 1 เออวอร์ดอะไรเยอะแยะ
Is the only
ช่วยเยอะๆนะเพื่อน อัพ W มา น่าจะฟาร์มยาก
Life was always a war.
กูเคลียร์ดีกว่า ฟาร์มง่ายเหมือนกันเนี่ย Pantheon ป่า
No allies, only those who want to die.
เป็นกลาง solo queue หรือเปล่า เฮ้ย เกือบตาย เกือบตายคู่ เอ้า โดนรีแกงซะก่อน บนน่าจะแกง ยาก
People cry out for strength that is already theirs.
เลือดเต็มเลย
Or not.
เฮ้ยรีมันไปเอาปูล่างละ
Retreat.
เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว counter gank counter gank ได้เหรอ
Echo on ears.
โอ้โซลากะมันฮิวว่ะต้องเอาโซลากะว่ะผมว่า
We are privileged to breathe,
มาวิทแข้งมา
to taste the air. It is the last gasp of all who have died.
เออเอาโซลากะก่อนเลย วาบเสื้อเอา มันไปบนแล้วก็
After every defeat, I ran around the mountain till even shame could not keep up.
ชิบหาย นี่นี่นี่ อุ้ยดึงแม่นจัด <laughs> ไม่ไหววะ
Keep fighting!
No มาแอดมา เออเอาเดแล้วฮาว เวด
I sought power in Targon's Peak.
ไงครับ top lane โห เลือดแค่นี้ยังจะอีกชื่อ
Even impaled on a blade, I will press forward.
ประกาศอันเตียว
We are what we overcome.
อันน่ะ รอเผื่อมีคนหลงมา
The past marches with me.
ตายตายยังไงก็ตาย แปดหรือเปล่าวะ <laughs> แทงโคตร
I do not set the pace,
แรงเลย จบ จบ
I race against it.
มังกรเปล่า เฮ้ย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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน อุ้ยวิดแข้ง teleport โอ้ หวัดเสียวหวัดเสียวถ้าดึงโดนนี่ได้แล้ว
Power of these gods is but an echo of our own.
เอาของก่อน จ้าเอ๋ หิวคิวเหรอจ้า <laughs> ทุกคนแม่งยืนรออยู่ ยังไงครับจังหวะนี้ เอ้า เอ้า มานี้บิดแข้ง อุ้ยไม่ตายเฉย
Do not give up!
เอ้า อันนี้แอดอันติ โอเค โอ้ย โอ้ขออีกคิวเดียว โอ้ย บวกกันนัวเกิน แอด ulti มาสองรอบผมนี่งงเลยว่า ulti ใคร ว้าว แปดใส่เลยเหรอ
When I look to the mountain's peak, in my mind, I have already fallen.
เฮ้ย
So I climb.
รอโดดเอาแล้วกัน อืม เออ รอมา very good
And still I press further.
เฮ้ย ยังไงโซลกาตรงนี้แปด ผมกำลังไปได้ มันไม่มีมานา น่าจะยืนวาร์ปอยู่ อ้าว ยืนวาร์ปอยู่ตรงนี้
I am the tip of the spear, raised against certain.
โอ้ยอันนี้มาไงอ่ะ <laughs> โอเค อยู่มันก็มาตีใส่ผมเฉยเลยอะ ต้องมี Edge of Night วะไม่งั้นโดนธนูแอด ว้าว อุ้ยอุ้ยแฟดแช่ ดักตรงนี้ ดักตรงนี้ อย่าเดิน อย่าเดิน อย่าเดิน
We must all find our place. Mine is being passed down, so I can rise once more.
ไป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 
I will remember your name and shout it to the heavens.
อ๋อไม่ตายจริงเลย แอมเบซ่ามันแรงจัดเหรอวะ เฮ้ยโซลกะตายละ
And
ลุมมันลุมมันลุมมัน เฮ้ยอย่าบอกเราไม่ตายอ่ะ โอเค มังกรมังกร
Before you fight, you must rise!
ว้าว
My spear.
ช่วยแอดด้วยทุกคน <laughs> ทีมงานมารับเต็มเลยลาก่อนลีซิน <laughs> 5ตัว บ้าไปแล้ว <laughs> ทีมเราแบบซ้อนกันโคตรไว
I wield my fate as a weapon.
อะไรอะไร อะไร รู้จักทีมงานอเวนเจอร์เปล่า เออ Pantheon Collector bro แทง <laughs> แทง แรงจัดเลยวะ Dark Harvest 18 stack อะ โอ้ย โอ้ยแทงทีเดียวเลือดแบบหายเป็นข้อเลยอะ
Glory fades into
แรงไปพี่ชาย
I wear a helm so that I am only a soldier.
มันอยู่ล่างกันหมดเลยบอลลอนบอล ลอนบอลลอน ถอยถอยแอมเบซ่า แทงโคตรแรง เฮ้ยเฮ้ยผมบางมาก ผมโคตรบาง โดนบอลลอนตีแป๊บเดียวจะตาย โอ้ยเพื่อน
Mountain before me is not always
ไม่คุ้มมั้งเข้าไปตายทีละตัวนะ
It is not always a mountain.
ทำไม5วิ โอเคใครจะโดนดึง อุ้ยดึงไม่โดน
The earth is beneath me.
ไปแล้วครับจังหวะนี้ผมกระโดดเอาเดี๋ยว กระโดดเลยป้าย อะ เข้ามาเดเข้ามาเด
From the skies.
เฮ้ย มามามาบวกเลยโดดมาแล้ว แทงหนึ่งที เฮ้ย
Cast my excuses into the dirt. Best kind.
โอเคเขาหมดยอมละจี้